อ่ะโอเคก็นี้มีเพื่อนที่เพิ่งส่งมาแล้วผมของหมีพูโอเคเนาะของเด็กเด็กวิทย์นะครับผมเด็ก sec อื่นก็ดูด้วยก็ได้นะครับผมนั่นอ่ะมาดูกันในนี้โอเคนะเมไอพาไอ opinion paragraph นะครับผมสีแดงคือแก้ไขโอเคเนาะสีเขียวสีฟ้าในเนี้ยคือโอเคทำเหมาะสมแล้วแต่แนะนำเพิ่มเติมนะครับผมอ่ะเรามาดูกันตรงนี้โอเคเขาบอกว่า the difference between high school and university life อ่านี่คือโอเค main idea หัวข้อโอเคเนาะโอเคงั้นมาดูตรงนี้เลย the difference ปุ๊บมีปัญหาเลยครับผมนั่นแค่นะในกรณีนี้ the difference ในที่นี้ต้องเป็นคำนามใช่ไหมครับผมนั่นเคเนาะแต่ในบริเนี้ยลงท้ายด้วย ent จะเป็นคำอะไรครับผมคุณศัพท์ adjective เปลี่ยนเป็นคำนามก็คืออะไรครับผม n ก็คือ difference di ลงท้ายด้วย ence หรือ ance ก็ผมนี้จะเป็นคำนามโอเคนะแปลว่าความเปลี่ยนความแตกต่างนะครับผมนั่น the differences between high school and university life โอเค งั้นมาดูกันตัวแรก first จะใช้ first หรือ firstly ก็ได้ครับผมนั่นโอเคนะอันนี้นั่นแหละอันนี้ First, you have to manage your own times properly and make it in schedules. โอเคอ่าฮะแล้วยังไงต่อ Unlike high school, unlike อะไรนะ unlike in high school ครับผมนั่น unlike in high school อันนี้ลบก่อน Unlike in high school ครับผมนั่น there were schedule for you from your parents or your teacher because more would they อะไรอ่าฮะอ่าอะไรงงแป๊บหนึ่งนะมันมี <coughs> ตัวเดียวผมมันมีพอดีแฟนอาจารย์กำลังทำกับข้าวอยู่ from your parents or your teachers because none would tell you to do these things อันนี้บอกเลยว่าพอเข้าใจความหมายแต่สื่อสารออกมาแล้วงงๆครับผมนั่นโอเคนะไอ้นี้จะพูดถึงในเชิง content แล้วกัน content นะครับผมนั่นโอเคเนาะ It's your own life โอเคมันเป็นชีวิตของคุณ You have to decide that by yourself โอเค you have to decide that by yourself โอเคตรงนี้มีแก้ไขครับผมคุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเองใช่ไหมหลัง to จะต้องตามด้วยอะไรครับผม verb ช่องที่ 1 แต่ในกรณีนี้เติม ed ไม่ได้นะครับผมนั่นโอเคนะตัด ed ทิ้ง You have to decide by yourself อือฮึอืมคุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเองใช่ไหมผม If you are good at manage time อันนะอ่าฮะถ้าตรงนี้ขอถ้าเป็นเนี้ยตรงเนี้ยอาจารย์จะเปลี่ยนเป็นอะไรนะเป็น word choice ครับผมนั่นโอเคนะ manage time ในเนี้ยถามว่าได้ไหมก็พอเข้าใจครับผมนั่นโอเคนะแต่เขาจะใช้เป็นคำว่าอะไรนะ time management การจัดการเวลา ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนจัดอะไรนะจัดการเวลาดีใช่ไหมผม maybe you can have plenty of time to do anything else like playing video games โอเคอ่ะตรงมาดูตรงนี้ครับผมนะโอเคนะ maybe ตรงเนี้ยตรงเนี้ยครับผมควรจะไปอยู่ตรงนี้แทน You maybe can have plenty of times to do anything else to do อะไรนะanything else โอเค ถ้าเป็นอาจารย์เงี้ยอาจารย์จะเปลี่ยนตรงนี้ไป anything ครับผมตรงนี้ถือว่าเป็น word choice ครับผมไม่ได้จะเปลี่ยนจาก anything เป็นอะไรนะ you อะไรนะ you can have plenty of times to do other things other things like หรือว่าตามด้วย such as ก็ได้ ตรงนี้ like ได้ไหมได้ครับผมนั่นโอเคเนาะอันนี้เปลี่ยนสีเขียวด้วยกัน หรือตรงเนี้ยโอเคจะเปลี่ยนเป็น such as ก็ได้แล้วแต่ก็ such as playing video games or hanging out with your friends โอเคได้ So it's important to manage your time ถ้าเป็นอาจารย์จะเพิ่มเติมนิดนึง and you manage your time well ได้ดีใช่ไหมครับผมนั่นโอเคเนาะเพราะว่า well เนี้ยเป็นคำคุณศัพท์ของ good ใช่ไหมไอ้ของเป็นคำกริยาวิเศษของ good ขยาย manage ตรงนี้นะครับผมต่อมา second you can't fix your final exam from F unlike high school โอเคครับผม you อันนี้อาจารย์จะเปลี่ยนเป็นอะไรครับผม you cannot นะครับผมนั่นโอเคเนาะใช้ can ได้ไหมก็ได้ครับผมแต่ในบริบทการเขียนเนี่ยเขาอยากให้เราใช้แบบว่าเป็นรูปเต็มมากกว่า Fix your final exam from F unlike high school. In high school, your teachers might help you from bad grade. For example, if I got 49 points in mathematics ครับผมนั่น my teacher อ่าฮะ in mathematics อ่าฮะอันนี้ก็ผม อันนี้ถือว่าค่อนข้างจะเป็น run on แล้วก็ผมมีการต่อเชื่อมกันเราสองประโยค ความจริงแล้วเนี่ยตรงนี้สามารถจะจบ full จุดจบจุด full stop ได้เลย จบ full stop ได้เลย แล้วก็เนี้ยต้องขึ้นเป็นตัวใหม่ได้เลยครับผม My teacher would ask me to do something to upgrade my score โอเคอ่าฮะ In university ตรงนี้ก็ผมนั่นโอเคเนาะเนื่องจากมีความขัดแย้งกันว่าคือในโรงเรียนเนี่ยอาจารย์จะให้ทำงานเพิ่มนู่นนี่นั่นใช่ไหมผมแต่ในมหาลัยจะไม่มีใช่ไหมผมนั่นโอเคนะฉะนั้นควรจะต้องมีอะไรนะตรงนี้ได้ไหมก็ได้ก็ผมนี้แต่เพื่อความเหมาะสมเนี่ยควรจะต้องมี conjunction ในหมวด but ก็ผมในนี้แต่ขึ้นนำหน้าประโยค however อย่างไรก็ตามอะไรก็ผมในนี้อะไรนะ on the other hand ก็ได้ on the other ตัวที่ other hand ครับผมนั่นโอเคเนาะ in contrast ก็ได้ครับผม in contrast เพราะว่าในทางกลับกันอย่างไรก็ตามในเนี้ยในมหาลัยอ่ะ nobody could help you from bad grades. You must accept your fate. ตรงนี้ก็ผมนั่นโอเคเนาะอาจารย์ไม่มั่นใจเหมือนเคยตรวจนี้ไปแล้วยังแต่ไม่เป็นไรตรวจซ้ำอีกรอบก็ได้ผมนั่นโอเคนะ มาดูนี่ หลัง must ใช่ไหมครับผมใบนี้เราพอจำได้ใช่ไหมครับผมใบนี้ที่อะไรนะ ไม่รู้ว่าตอนติวพวกเราเคยเจอที่เปล่าช้าง ม้า วัว ควาย คือ modal verb อะครับผมนั่นโอเคเนาะ shall should คือช้างม้าไอ้ช้างใช่ไหมผม may คืออะไร may might must ใช่ไหมครับผมวัวคือ will would แล้วก็ควายคือ can could ในเนี้ยจะต้องตามด้วยอะไรครับผม verb ช่องที่ 1 ซึ่ง verb ช่องที่ 1 ไม่สามารถมี ed ได้โอเค ตรงนี้เข้าใจเนื้อหาครับผม แต่มีผิดเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไร Lastly, your responsibility is very important, especially in university. โอเค อันนี้พูดถึงนั่นใช่ไหมผม พูดถึงอะไรนะความรับผิดชอบใช่ไหมผมนั่น โอเค อ่ะ แล้วไงต่อ In high school, your teachers would tell you to send homeworks or take attendance in classes. ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันก็ผมนั่นโอเคเนาะไอ้นี้เนื่องจากมันมีการขัดแย้งกันใช่ไหมก็ผมนั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบนี้ได้ไหมก็ได้ แต่ถ้าอาจารย์จะแนะนำอุ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลบใหม่ก่อน ปากกาไม่ตามเมาส์ However, in contrast, on the contrary, on the other hand อะไรพวกเนี้ยอย่างไรก็ตามหรือในทางตรงข้ามน่ะในมหาวิทยาลัยนะ not even lecturers will tell you to do something like that. You have to learn and improve yourself more than high school in order to get higher score. โอเคอ่าฮะอ่าฮะอืม โอเค อันนี้พอเข้าใจ In conclusion, high school and university life are places to learn. Neither your teacher nor your friends can help you if you don't learn by yourself. โอเค อันนี้ก็ผมนั่น โอเคนะ อันนี้ก็แค่ อันนี้โดนได้ไหมได้เช่นเดียวกัน แต่ก็แนะนำว่าอย่าให้เป็นรูปเต็มนะครับผมนั่น โอเคเนาะ If you do not learn by yourself, don't be stressed. Do not be stressed. โอเคอันนี้โอเคได้ Just take a rest, and if you lose your motivation, just do whatever you enjoy, and I'm sure your energy will come back. Enjoy your university life. Nonsense. โอเคอาจจะมีความพยายามจะกวนตีนก็ได้ไหมก็ได้ก็ผมไม่นี้อ่าฮะเออฮะก็ได้ครับผมนั่นโอเคเนาะโอเคโดยภาพรวมก็ถือว่าโอเคก็คืออ่านเนื้อหาก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคครับผมในนี้จะมีผิดพลาดเล็กน้อยครับผมนั่นโอเคเนาะจะมีพลาดเล็กน้อยก็คือตามที่สีแดงเอาไว้นะครับผมก็จะมีเรื่อง verb ช่องหนึ่งการใช้ verb ตามหลังโครงสร้างแต่ถามว่าในการพยายามสื่อสารก็โอเคเป็นที่พอเข้าใจได้ มีการใช้สลับกันระหว่างอะไรนะคำนามคำคุณศัพท์อะไรบ้างนิดหน่อยโอเคเป็นเรื่องที่เข้าใจลองฝึกเรื่องใช้ conjunction ดูครับผมนั่นโอเคเนาะพวกหมวด and or so but ในเนี้ยที่อาจารย์ให้เป็นในชีตโอเค อันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ